ทหารและคณะทำงานตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวลงพื้นที่ตรวจสอบโกดังกลางเก็บข้าวของโรงสีห้างหุ้นส่วนจำกัดพรเจริญทวีโชคตำบลกุดชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเป็นวันที่สอง หลังจากการตรวจสอบปริมาณข้าววันแรกพบข้าวหายจากบัญชีกว่าหกร้อยกระสอบน้ำหนักกว่า หกหมื่น กิโลกรัมนะครับ โดยเจ้าหน้าที่นั้นจะตรวจนับข้าวในโกดังที่เหลืออีกสองโกดังที่มีปริมาณข้าวที่แจ้งเอาไว้ในบัญชีกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น กระสอบ ส่วนการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวที่จังหวัดศรีสะเกษครับหลังคณะทำงานตรวจสอบคุณภาพและปริมาณข้าวลงพื้นที่ตรวจสอบโกดังกลางเก็บข้าวเจ็ดโกดังจากทั้งหมดสามสิบเอ็ดโกดังเบื้องต้นยังไม่พบข้าวหายหรือว่าจำนวนข้าวไม่ตรงตามที่แจ้งในบัญชีแต่พบปัญหาข้าวบางส่วนเสื่อมคุณภาพมีแมลงและมอดอยู่ในข้าวซึ่งไม่สามารถนำไปรับประทานได้ เช่นเดียวกับที่จังหวัดพิจิตรนะครับการตรวจโกดังเก็บข้าวยังดำเนินเป็นวันที่สามจุดแรกนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้าชุดพร้อมด้วยทหารเข้าตรวจโกดังข้าวของบริษัทสิริชัยอินเตอร์เทรดจำกัดในตัวเมืองพิจิตรซึ่งในโกดังมีข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก กระสอบแต่ว่าขณะนี้เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม กระสอบเนื่องจากก่อนหน้านี้ได้ขายให้กับผู้ซื้อไปแล้วและอยู่ระหว่างการส่งมอบ ส่วนเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งไปตรวจสอบที่คลังเก็บข้าวของบริษัท เค ที บี Agro จำกัดอำเภอบางมูลนากนะครับซึ่งแสดงบัญชีเป็นข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบหก ตันแต่ว่าตรวจพบเพียง แปดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ตันและเป็นข้าวท่อนและข้าวปลายทั้งหมดไม่ได้เป็นข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่บัญชีระบุเอาไว้ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังเข้าตรวจที่คลังเก็บข้าวย่งหงเสงในอำเภอโพทะเลนะครับพบกองข้าวกองที่หกล้มจำนวน สองพัน กระสอบจึงได้หยุดตรวจสอบและให้เรียงกระสอบขึ้นไปใหม่โดยมีกำลังทหารนั้นเฝ้าโกดังเอาไว้ก่อนและก็จะเข้าตรวจสอบอีกครั้งในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีประธานอนุกรรมการตรวจสอบข้าวคงเหลือของรัฐได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับโดยมีเนื้อหาระบุถึงผลเบื้องต้นของการตรวจโกดังข้าวพบว่ามีข้าวหายจำนวนมากเลขรหัสข้างกระสอบไม่ตรงกับเอกสารที่แจ้งเอาไว้ลักษณะคล้ายกับการเวียนเทียนข้าวคือการนำข้าวออกจากโกดังไปเร่ขายให้กับโรงสีแล้วโรงสีก็จะซื้อข้าวเก่าส่งเข้าโกดังแทน นอกจากนี้ยังพบปัญหาข้าวเน่าข้าวปลอมไม่มีการรมยาโดยบริษัทเอกชนผู้รับผิดชอบนะครับบางแห่งก็พบข้าวร่วนป่นเป็นผงรวมถึงการจัดเรียงกระสอบข้าวไม่เป็นระเบียบตามหมวดหมู่เพื่อให้ยากต่อการตรวจสอบครับ